หลังจากเราดูทฤษฎีกันมาแล้วเนี่ยนะครับ เรามาดูตัวข้อสอบได้เลยนะครับ ข้อสอบอันนี้เป็นข้อสอบของเดือนมีนานะครับ ปี 52นะ อยู่ในข้อแรกเลยนะครับ เป็นเรื่องของการพิสูจน์สมมูล นะครับ การพิสูจน์สมมูล นะครับ หลักการเวลาเราจะพิสูจน์สมมูลก็คือเราต้องเปลี่ยนนะครับ เครื่องหมาย ที่มันไม่ใช่และไม่ใช่หรือนะครับ ก็คือมีอยู่2ตัวเนี่ย นะตัวถ้าแล้วตัวก็ต่อเมื่อเนี่ยนะครับ เราต้องเปลี่ยนให้มันเป็น ตัวและตัวหรือให้หมด นะครับ ทำให้มันเป็นและเป็นหรือทั้งหมดนะครับ แล้วดูทั้งสองฝั่ง ถ้ามันเหมือนกัน เราจะบอกว่า พจน์ที่เขาให้มาเนี่ยสมมูลกันนะครับ คือมันเหมือนกันนั่นเอง มันเท่ากันนะครับ การสมมูลก็คือการเท่ากัน ถ้าทางซ้ายกับทางขวาไม่เหมือนกัน เราก็บอกว่ามันไม่สมมูลกันนะครับ ก็เป็นการพิสูจน์นะครับ ข้อสอบที่ออกมาก็คือว่าเขาให้ ข้อกอกับข้อขอมานะครับ แล้วในช้อยเนี่ยมันก็จะมีข้อกอถูก ข้อขอถูก ข้อกอผิด ข้อขอ ถูกนะครับ ข้อกอถูก ข้อขอผิดนะครับ ข้อกอผิด ข้อขอผิด ก็มีอยู่4ช้อยนะครับ ก็นักเรียนก็เลือกเอา นะครับ แต่ วิธีการทำเนี่ยผมขอ ให้ดูเลยว่ามันข้อไหนถูกข้อไหนผิดเท่านั้นพอนะครับ ส่วนตัวช้อยเนี่ยนักเรียนก็ไปดูในข้อสอบเองก็ได้ นะโอเคนะครับอ่ะเริ่มเลย นะครับ สูตรที่เราจะใช้ นะก็คือว่า ตัวนี้ก็คือเป็น P P แล้ว ก็กลุ่มหลังนะครับ P แล้วกลุ่มหลังเนี่ยผมก็ใช้เลยนะครับว่าเป็น not P หรือ แล้วก็กลุ่มหลัง นะครับ แต่ทีนี้ตัวกลุ่มหลังเนี่ย มันก็มีตัวถ้าแล้วอยู่นะครับ ผมก็ใช้ในลักษณะเดียวกันก็คือ p แล้ววงเล็บนะครับ ก็เป็น not p หรือแล้วก็วงเล็บ นะครับ พอมันเป็นหรือหมดแล้วเนี่ยนะครับ เราก็หยุดไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาพิจารณาต่อนะครับ เดี๋ยวเทียบซ้ายกับขวาก่อนนะครับ ด้านขวา นะ ก็เหมือนกันนะครับ เป็น p ถ้าแล้วก็กลุ่มหลังนะครับ ก็ผมก็ใช้เลย นะครับ นี้เศษ p หรือแล้วก็กลุ่มหลัง นะ ทีนี้เนี่ยมันก็จะเป็นหรือทั้งหมด ก็ถือว่าเป็นเสร็จสิ้นนะครับ ทางขวาก็จบ นะครับ ทีนี้เรามาเทียบซ้ายขวา นะ เราจะสังเกตได้ว่าทางขวามี p อยู่ตัวเดียว แต่ทางซ้ายเนี่ยมันมี p อยู่2ตัว เราก็ดูว่าทางซ้ายเนี่ยเราสามารถยุบให้มันเป็น p ตัวเดียวได้ไหมนะครับมันจะมีคุณสมบัติอยู่ข้อหนึ่งนะครับผมขอเสริมนะก็คือว่าเป็นตัว p หรือ p มันก็จะได้ p นะครับเสริมไปอีก p และ p แน่นอนมันต้องได้ p นะครับจะเป็นหรือจะเป็นและก็ได้นะครับถ้ามันเป็นตัวที่มันซ้ำกันนะครับเราก็จะยุบเป็นตัวเดียวได้เลยนะครับในทำนองเดียวกันนะครับเรามาดูทางด้านซ้ายทางด้านซ้ายเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันเป็นหรือทั้งหมดแหละ นะครับตัวเชื่อมเนี่ยมันเป็นหรือหมดเลย พอมันเป็นหรือหมดเลยเนี่ยนะครับมันก็จะมีคุณสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มได้ก็คือเราเปิดวงเล็บไปได้เลยแล้วเราดูเลย นะครับมันจะเป็นนิเสธ p หรือนิเสธ p เรายุบตรงนี้เหลือนิเสธ p ตัวเดียว นะครับเราก็กลุ่มวงเล็บตัวนี้นะครับ นะก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วทีนี้เราดูเทียบกันเลยว่ามันเหมือนกันไหมนะครับ ปรากฏว่ามันเหมือนกันก็สรุปได้เลยว่ามัน สมมูลเพราะฉะนั้นข้อกอก็ถูก ข้อกอก็ถูกนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูข้อขอนะครับข้อขอไข่เนี่ย ให้มาเหมือนกัน นะครับเป็นลักษณะ ประพจน์สองประพจน์ นะประพจน์สองกลุ่ม หลักการเราก็ใช้เหมือนกันนะครับตัวไหนที่มันเป็นและเป็นหรืออยู่แล้วเราจะไม่ยุ่งนะครับตัวไหนถ้าไม่ใช่เราจะเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ก็ไว้เหมือนเดิมนะ ทีนี้นะครับก็ not Q หรือ R เป็นหรือหมดเป็นหรือเป็นและหมดจบ นะทีนี้ ทางขวา นะก็ใช้เหมือนกัน นะมันเป็นตัวถ้าแล้วอยู่นะครับก็เปลี่ยนเป็นนิเสธ Q หรือ P นะทีนี้ในวงเล็บก็เหมือนกันก็เป็นนิเสธ P หรือ ก็เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ นะเราก็มาดูว่า ทางขวาตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นหรือหมดแล้ว นะ อันนี้เราต้องต่อนะต้องตีนิเสธเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับชุดหลังนี่เราต้องตีนิเสธเข้านะครับ ตีนิเสธเข้าไปเลยนะครับนิเสธเจอนิเสธนักเรียนจำไว้เลยนะครับนิเสธเจอนิเสธเนี่ยนะครับมันก็จะมีค่าความจริง กลับไป นะครับ นิเสธเจอนิเสธ p เนี่ยก็เหลือ p ตัวเดียว นิเสธเจอหรือก็ได้แหละ นิเสธเจอนิเสธก็หายไปก็เป็น r ตัวเดียว ทีนี้เราก็มาดูเลยอันนี้ถือเป็นการทำที่จบสิ้นแล้วนะครับทางขวาก็จบสิ้นแล้ว นะครับทีนี้เราจะมาดูว่ามันสมมูลกันนะ เราก็มาดูว่า มันสามารถทำให้มันเหมือนกันได้ไหม นะ เราจะสังเกตได้ว่าไอ้ทางซ้ายเนี่ยมันมี p อยู่ตัวเดียว นะแล้วเชื่อมเป็นและ นะครับแล้วก็เป็นกลุ่มด้านหลัง นะครับส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ย มันเป็น2กลุ่มนะครับ นะเชื่อมด้วยหรือตัวหนึ่งเชื่อมด้วยและตัวหนึ่งอันนี้เราไม่สามารถทำให้มันเหมือนกันได้นะครับก็สรุปได้ว่า ซ้ายกับขวาไม่เหมือนกันนะครับมันก็ไม่สมมูล นะครับ ข้อสอบในลักษณะนี้เนี่ยเวลาเราไปเจอนะผมขอสรุปอีกทีหนึ่งนะครับเราเปลี่ยน ให้ทั้งสองฝั่งเป็นและเป็นหรือทั้งหมด แล้วหลังจากนั้นพิจารณาความ เหมือนกัน นะครับสมมูลก็คือการเท่ากันนะครับถ้าซ้ายกับขวาเหมือนกันเราก็สรุปว่ามันสมมูลกันถ้าซ้ายกับขวามันไม่สมมูลกัน คือ หน้าซ้ายกับขวามันก็จะไม่เหมือนกันนะครับก็สรุปว่ามันไม่สมมูลนะครับ นะครับผมสำหรับข้อสอบข้อนี้ก็ขอจบแต่เนื้อหาทางตรรกศาสตร์นี้ยังไม่หมดนะครับ นะ เดี๋ยวผมจะทยอยทำนะครับแล้วก็มาให้นักเรียนได้ดูกัน นะครับก็สวัสดีนะครับ